สดีค่ะ วันนี้ทิพพาไปชมที่ดินติดอ่างเก็บน้ำ สามสิบ กว่าไร่ ที่ตำบลดอนทราย อำเภอบ้านโพ จังหวัดฉะเชิงเทรา ไปกันเลยค่ะ ที่ดินแปลงนี้เข้ามาทางเส้น คอมเพล็กซ์นะคะ ผ่าน ค่ายทหาร ผ่านตลาดคลองนา และเลี้ยวซ้ายเข้าซอยดักคิง ผ่านนิคมชุมชน เพียง สอง กิโล ขับตรงไปเรื่อยๆเลยค่ะ พอถึงโรงเรียนวัดดอนทราย เลี้ยวขวาเข้าซอยข้างโรงเรียนเลยค่ะ ขับตรงไปอีกประมาณกิโลกว่าๆ ก็จะเข้าโครงการ จะเห็นว่าซ้ายขวาเริ่มมีบ้านคนมาปลูกอาศัย เพราะการขยายตัวของจังหวัดฉะเชิงเทราของเรานี่เองค่ะ ชุมชนตรงนี้น่าอยู่มากทีเดียวเลยนะคะ มีโรงงานขนาดย่อมๆมาปลูก ไม่เปลี่ยวแล้วนะคะสำหรับโซนนิ่งนี้ มีเพื่อนบ้านรายล้อมอยู่ตลอดเลยค่ะ เข้าซอยแปลงที่ของเราแล้วนะคะ แปลงนี้ขับได้โดยรอบเลยนะคะ รอบอ่างเก็บน้ำเลยนะคะ จะมีผู้คนอาศัยอยู่รอบอ่างเก็บน้ำ เป็นชุมชนสงบที่รักธรรมชาติ ถึงอ่างเก็บน้ำแล้วค่ะ ซ้ายมือแปลงที่ของเราเลยนะคะ จะติดหน้าอ่างเก็บน้ำ กว้างถึง เจ็ดสิบสาม เมตรทีเดียวค่ะ พื้นที่ตรงนี้ สามร้อยเจ็ด ตารางวา ในราคาตารางวาละ สี่พันแปดร้อย บาทเท่านั้นนะคะ เคลียร์ริ่งนิดหน่อยปลูกบ้านได้เลยค่ะ เพราะว่าโซนนิ่งตรงนี้น้ำไม่ท่วมค่ะ น้ำไฟก็พร้อมด้วย นักลงทุนท่านใดที่มองหาที่สักที่หนึ่งสำหรับทำโฮมสเตย์แปลงนี้ก็เหมาะทีเดียวนะคะ บรรยากาศฟินมากค่ะ ยิ่งถ้าตอนเย็นด้วยเนาะ อากาศเย็นชื่นใจได้ยินเสียงนกร้อง ห่างจากชุมชนหลักไม่ไกลนะคะ ใช้เวลาไม่เกิน ไม่เกิน สี่ นาที เราก็ถึงแปลงนี้แล้ว ประมาณ สี่ ห้า ห้า นาทีก็ถึงแปลงนี้แล้วค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เป็นแปลงอีกแปลงหนึ่งนะคะ ที่ใครที่เป็นนักลงทุน ใครที่มองหาที่ปลูกบ้าน ทิปแนะนำเลยค่ะ แปลงสวยๆ ราคาถูก ต้องโซนนี้เลยนะคะ สะดวกสบายใกล้โรงพยาบาล ใกล้ห้างสรรพสินค้า ใกล้วัดสมาน แล้วยังใกล้ในเส้นทางที่จะเดินทางไปชลบุรีกรุงเทพ ขึ้นมอเตอร์เวย์ ใช้เวลาประมาณ สิบห้า นาที มันสะดวกมากเลยค่ะสำหรับโซนนี้แปลงนี้ ใครที่มองหาที่ดินสวย อยู่แล้วรวย ต้องติดตาม Rich Landy Home นะคะ